สวัสดีครับพบกับผมบ่าวเคนสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้าพี่น้อง
ระหว่าง รอที่เราจะไปกินข้าวกัน ตอนนี้สาวติ๊กก็มาทำ ปลาที่หามาครับ ปลาตอง หลายขนาดเนาะสาวติ๊กเนาะ
จ้า
นี่ก็ ทำไว้มั่งแล้วสาวติ๊กจะ เอาไว้ทำส้ม
เอ็ดส้มปลากาย
ส้มปลาตอง
เออส้มปลาตองปลากาย
ส้มปลาตองพี่น้องนี่ ที่เราหามาเป็นปลาซิวเป็นกุ้งเขาก็คั่วไว้กินกับตำหุ่งเนาะ
จ้าทอด
ทอดไปกินกับตำหุ่ง
เพราะว่าเรามุกหลายเทื่อเลยแล้วก็ กุ้งเขาก็ก้อยหลายเทื่อเลยเนาะจะก้อยจักแจ่วรอบนี้
เอามา
ทอดกินกับตำมะหุ่ง
ทอดหรือคั่วกินกับตำหุ่งพี่น้อง
จ้า
กินหลายๆคนเซฟ ปลาตองก็สินั่นแหละเนาะ
สติ๊กซีเซาะเก็ดเลยก็สิพูดเอาแต่เนื้อเพิ่นจ้ะ
ก็แต่เนื้อ
สติ๊กว่าสิไปเอ็ดส้ม ปลาตองแต่ก็ถ้ามันหลายอีหลีก็สิแบ่งไว้ลาบนำเนาะ
จ้าหลายให้แล้วสติ๊ก
แม่นเบิดเลย
ลากบุกี่บาทนึงเนาะ
แม่นจ้ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าหาสิมาหาอีกพี่น้องเพราะว่า
น้ำมันเริ่มแห้งแล้ว
น้ำเริ่มแห้งหมดเลย จะได้หาปลากันยาวๆช่วงนี้ครับเอาครับเดี๋ยวทำนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเนาะสติ๊กเนาะ นี่ครับเสร็จแล้วเมนูเย็นนี้ของเรา
โอ้ย
ส้มตำ ทอดกุ้งคั่วกุ้ง ปลาแล้วแกงหน่อไม้พี่น้องมาครับแซ่บๆนำกัน กิน
มามาพี่น้อง
เปรี้ยวไหม กินแล้วกินแล้ว
กินหมดนี่เป็นหนุ่มแหละเป็นบ่าวแหละ
ห้ามเล่นเด้อกินเด้อ
ให้อึกจึกแบบนี้เนาะ
เอาเอา
เหมือนอันนี้จากหลายเป็นช่วยนะ
เอาหลินหุ่งมา
มันคือเล่น
นี่ก็เล่นอะไรเนาะ
เด็กน้อยก็เส้นข้าวปุ้นของคู่กัน เด็กเส้น
ตัวพักวะ
เอาอย่างนี้เหรอ เป็นเด็ก
น้อย
กุ้ง พี่น้อง
ขัวแล้ว
หัวแล้ว
พูดแล้ว <laughs> อร่อย เสียงเราขึ้น คำใหญ่ขนาดเลย
ได้ไหม ใหญ่บ่
ตำหุ่งอีกบ่
อร่อย
ตำหุ่งอีกบ่
น้ำ
ไม่ได้ซักมาแล้วเนาะ
มันมักขนาดแล้วตำหุ่ง
เอาเริ่มจึงส่งไข่
กินกัน
สงสัยว่าพี่แต่ง อ่านขออีกอย่างวะ เอาไปกินกินแต่ตำหุ่ง
ของมักเนาะ มันก็
บอส กล้องก็จะบ่เห็นนำเนาะพี่น้องคุณน่ะ
เต็มกำเลย
ทำนะ
อร่อย
อร่อยสุดยอด
กินมาแล้วแซ่บ
กินเรียนแบบนี้นะ
เก่งมากเลย ปัสโต้เสียงหีบ เสียงหีบ
เหี่ยวดังขนาดนี้
แม่ขอมี
อืม
บางคนบ่เคยกิน
มันมาอีกปุ่น
ของมักค่ะของมักมัน นะ
ปลามันไม่ใช่
เสียซีด
อ่ะเดี๋ยวค่อยไปเอาใหม่เนาะ
กินกินกินแซ่บมากเลย
แซ่บหน่อยเลย โอ้ยเสียงอาซิ
ไม่กินตอนนั้นเรา
ไม่อิ่มหรอนะ
เรื่องของคุณต่อ
อืม
แซ่บบ่ นายแซ่บบ่ครับ
แซ่บบักคัก
โอ้ยนะมันโซน มันคำใหญ่ปะ
สองมือ
เอาข้าวปุ้นบ่
เออน้ำไปแดกเอาน้ำ
เอาของมันเบิดมันเนียนอยู่ด้วย หัวสีพีเอาไป ไม่ให้น้องเลย
จะไข่เพชรกว่ากัน กินแซ่บครับพี่น้อง
ปืนไผ่ปืนไผ่
น้ำหมด น้ำอยู่ไส
เอาน้ำมาเนี่ย
น้ำมัน น้ำมัน
ระวังโวยวายนะเจ้าบ้านแตกเลย
เอาเพชร
เร็วๆคนเอาน้ำมาเร็ว เร็วเร็ว
บ้านแตกดิ
เราวุ่นวายเลยเหรอพี่คนใหญ่
ใหญ่เลย
ถ้าเป็นภาษาบ้านเราจะสไลด์
อะไรเพชรจริง
ป๊าด กินไปจะแซ่บครับ กินกินกิน
หิวมาเลย
น้ำลายออกมาเลย
อยากมาหลายมื้อแล้ว
ไปกินอย่างกับบ่แซ่บในปาก ปัญหาก็กินนี่ ต้มขนมกับบ่กิน
น้องกิน
นมกับบ่กินมันขมในปาก อะไรเป็นสีระแวงจะเป็นยา
น้ำแดงก็บ่กิน
แดงกับบ่กิน แค่ยา เข็มมาโลดจักเข็มบุมีแอะ
ย่านแต่กินยาอย่างเดียว
ยานี่หวานสำใดก็บ่เอาแม่แน่
อย่าว่านะ
กินเลย
กินยาไหม
อย่าว่า
ชื่อว่ายากินยาไหม
อย่าว่าเรื่องยานะ
คงกินแซ่บๆมันเนี่ย
ผมกินแซ่บๆ
ไข่เบิ่งเบิ่ง เป็นไงเนาะ แซ่บไหม
สามเซ็ตฮะ
อร่อยไหมลูก
หมู
เขาคุณออกแล้ว
เสือเซ็ตอีกอีก
มันแซ่บ
เอาเสือเส้นก่อน
มันแซ่บ ใครบอกแซ่บ
ขั้นตอนมาได้แล้วตอนเนี้ย
มันหยุดไปอยู่แล้ว
ลุยต่อ
โอ้ยขี้มูก
ไปกินกาแฟ
จะขี้มูกน้ำตาออกแล้วมันนี่
มันหยุดไปอยู่แล้ว
น้ำหูน้ำตาขี้มูกน้ำลายหมด ครบมั้ย
เอากินก่อนกินก่อนก่อนกินก่อน
เฮ้ยอิ่มแล้ว
แล้วไป
ไปไปเลย
แล้ว
เซ
โอเค
แซ่บครับ
แซ่บครับ
เอาไปกอดเสาเลย
ช่วงแล้ว
ตื่นยัง
ช่วงยังมัน
ยัง
ตัวตัวเนาะ
สวงกันแล้วให้ไปหลายคำอยู่ มันแหงว่าบเลยเนาะ
มีแหงใจระเบิดนี้ได้กิน
ได้กินข้าวปุ้นนะ ปุ้นตำหุ่ง
ของมากร้านเลย
มา พุด
เอาไหม
ยังไม่อยากปะ
ยังกิน
ทำจังหน่อยเนาะ
คำ
ลูกปลาเขาว่าสุกหรือปลา
เออกินเมื่อใหม่มกปลา
อยู่ในไฟสิ
ไม่มีนี่แล้ว
สั่งมาตองอย่างนี้
อ้วน
เรื่องหยัง บอกเลขบอก
อยู่หลังกล้องพี่น้องฮือฮืออยู่
อร่อยไหมลูก
น่าเห็นไผแน่ เห็นไผแน่อยู่ในกล้องค่ะ
มีไผ่มั่งลูก จะพาน้องไปใกล้ลาย
ไปหามันที่ล้ม
ก็
มีจังเลย
เริ่ม
นี่
เห็นบุมแน่ เห็นบุมแน่ อย่าจับอย่าจับ
หยุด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 เลย
กล้องมันสั่น จับมาได้มันจะล้ม
พี่น้อง กินพร้อมหน้าพร้อมตาหลายคนก็แซ่บ
เห็นหน้าพ่อ
น้องนายก็
โอ้โอ้เตะ
แล่นเล่นแหละพี่น้อง
เวียน
ที่เตะกล้องล้มครับ เอาครับ คลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ก่อนครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบพ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีครับ
ครับวันนี้ลูก
สวัสดีครับเร็ว
ครับก่อนแล้ว
ฮะไม่ได้กินข้าวปุ้นอีกเหรอ